สวัสดีครับที่ท่านได้รับชมอยู่ นี้นะครับก็เป็นการ ฟักไข่เป็ดอี้เหลียงนะครับ นี่เลยเพราะว่าผมได้ใช้ เป็นตู้ฟักไข่นะครับ เเขาจะใช้เวลาในการฟักอยู่ที่ ยี่สิบแปด วันนะครับ ยี่สิบแปด วันก็ ก็จะเริ่มดีดตัวออกจากไข่นะครับส่วน ยี่สิบหก วันเนี่ยก็จะเริ่มเจาะแล้วนะครับเริ่มเจาะเสร็จปุ๊บ ยี่สิบแปด เนี่ย ออกแน่นอนนะครับก็จะใช้อุณหภูมิในการฟักนะครับถ้าเป็นตู้ฟักก็จะอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า นะครับส่วนความชื้นผมก็จะใช้อยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ จะได้น้องๆที่ออกมาประมาณน่ารักประมาณนี้เลยนะครับส่วนใครที่ไม่มีตู้ฟักนะครับก็สามารถ นำไข่เชื้อครับไข่ที่มีเชื้อไปให้แม่เป็ดนะครับแม่เป็ดเทศเป็ดบาบารี่ฟักได้นะครับหรือจะเป็นแม่ไก่นะครับแม่ไก่ที่กำลังกกไข่อยู่ที่กำลังฟักไข่อยู่นะครับฟักได้นะครับลูกค้าผมหลายคนเลยที่ ได้นำไปให้แม่ไก่ฟักนะครับขอเพียงแต่เอาไข่เก่านั้นออกนะครับแล้วก็ รับไข่จากเราไปเนี่ยก็เอาไปใส่แทนนะครับผมว่าเป็นตู้ฟักธรรมชาติที่ออกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเป็น ประหยัดต้นทุนด้วยนะครับไม่เปลืองค่าไฟด้วยนะครับอย่างลูกเป็ดของผมเนี่ยนะครับก็พอฟักออกมาเสร็จปุ๊บอยู่ในตู้ฟักขนฟู เรียบร้อยนะครับพอขนฟูเสร็จปุ๊บผมก็ จะเอาไปอนุบาลกกไฟต่อนะครับ ผมก็ไปกกไฟประมาณนี้แหละนะครับ ใช้หลอดไฟ หกสิบ วัตต์หรือร้อยวัตต์ก็ได้นะครับแต่ก็มัดสูงๆหน่อยนะครับขอให้มีพื้นที่กว้างๆตามที่เห็นนะครับพอลูกเป็ด ต้องการความอบอุ่นก็จะวิ่งเข้าหาไฟนะครับพอเขาร้อนเขาก็จะวิ่งออกจากไฟได้นะครับก็อนุบาลให้แข็งแรงประมาณนี้ก็สัก สองวันนะครับวันสองวันนะครับก็จะแข็งแรงนะครับยิ่งช่วงนี้ถ้าเป็น กลางวันเนี่ยถ้าอากาศร้อนเราก็ไม่มีการฟักนะครับเนี่ยกลางวันเราก็จะปล่อยให้วิ่งเล่นแบบเนี้ยแต่กลางคืนเราก็จะเปิดไฟให้เขานะครับเปิดไฟแสงสว่างให้เขา นะครับลูกเป็ดอี้เหลียงนี่แข็งแรงนะครับ แข็งแรงจริงนะครับออกมาปุ๊บเนี่ยโอ้โหไม่อ่อนแอเหมือนเหมือนเหมือนเป็ดอื่นนะครับนี่ก็เป็นโตมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับจะขาวๆสวยๆปาก ส้มๆขาส้มๆอย่างเงี้ยนะครับ อืม ก็เนี่ยนะครับเห็นไหม นะครับลูกเป็ดน่ารักเชียวนะครับ ก็พออนุบาลเสร็จปุ๊บผมก็จะ แพ็คใส่กล่องนะครับจัดตามออเดอร์นะครับมีคนสั่ง เป็ดผมมาผมก็จะใส่กล่องแบบนี้นะครับกล่องมาตรฐานนะครับ แล้วก็นำไปส่งที่รถส่งไก่ นะครับรถส่งเดชาขนส่งแบบนี้เลยนะครับขอบคุณมากในการติดตาม